เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 21 ถึง 31 ธันวาคมนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ ขอเริ่มที่สถานการณ์ความรักคนโสดก่อนชาวธาตุไฟ สถานการณ์ความรักฝั่งของคุณนะคะ รอคนเก่าอยู่ปะ หรือไม่ได้รอก็ตามนะคะ แต่คนเก่าเขาจะเข้ามาทักทายหาคุณนะคะ เกี่ยวข้องมาก energy คือคนเก่า เขาอยากจะกลับมาเริ่มใหม่กับคุณ ในขณะที่คุณเริ่มใหม่กับชีวิตไปแล้ว ในที่นี้หมายถึงแบบ ฉันโอเคที่ฉันจะโสด ฉันตัดใจแล้ว ฉัน move on แล้ว ฉันมีแรงบันดาลใจ อยากจะทำโน่นทำนี่ทำนั่น เป้าหมายในชีวิตต่างๆของฉันข้างหน้าไปแล้ว เขาคนนี้อาจจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกสับสน อีกครั้งหนึ่ง และก็อึ้งด้วย เป็นคนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะกลับมา เขาจะกลับมาจริงเหรอ เขาจะกลับมาได้ยังไง ดูสถานการณ์แล้วดูไม่น่าจะกลับมาได้ คนคนนี้เขาจะกลับมา เขาจะติดต่อเข้ามา เขาจะทักมาหาคุณนะคะ ในช่วง 10 วันนี้ 21 ถึง 31 ทีนี้ขอดูสถานการณ์ฝั่งเขานะคะ สถานการณ์ฝั่งเขาเป็นยังไง ไพ่พระมาเลย Hermit คุณไม่เคยหลุดไปจากใจเขาเลยนะ เขาคิดถึงคุณมากๆ เป็นสถานการณ์ที่ต่อให้เขารายล้อมไปด้วยคนเยอะแยะมากมาย แต่เขารู้สึกว่ามันไม่สงบ ข้างในใจเขาดันคิดถึงแต่คุณนะคะ เขารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ ที่เขาอาจจะเคลียร์เรื่องราวต่างๆ ประเด็นในชีวิตต่างๆที่ผ่านมาค่ะ แล้วอยากที่จะกลับมาคือพร้อมแล้ว รู้สึกว่ามันจะต้องถึงเวลาที่จะต้องพูดคุยกันแหละ เขาประหม่าพอสมควรค่อนข้างที่จะประหม่าในการที่จะเข้าหาเรานะคะ ตีกับตัวเอง ตีกับความคิดตัวเองอยู่บ่อยครั้ง ว่าจะทักมาดีไหม จะทักมาด้วยความข้อความอะไรยังไง คุณจะด่าเขาไหม คุณจะอะไรไหม คือค่อนข้างที่จะคิดเยอะ แล้วก็ตีกับตัวเองในความคิดความรู้สึกในหัวนะคะ คนคนนี้นะ ดูเหมือนเขาอยากจะกลับเข้ามาด้วยความจริงใจ หรืออาจจะมีการสื่อสารบางอย่าง ด้วยความจริงใจต่อคุณนะคะ ในที่นี้ชาวธาตุลมนะ ตัวเขาธาตุลมค่อนข้างเด่น กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ทีนี้ไปต่อ ขอ3ใบสิ สถานการณ์คนโสด3ใบ คนคนนี้นะ เป็นคนที่มีอีโก้มาก อีโก้สูงมาก แต่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีอีโก้ใส่เขา คุณจะมีอีโก้ใส่เขาละ เขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือบางอย่างจากคุณหรือการกลับเข้ามาเนี่ยค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใจดีกับเขามาโดยตลอด แล้วก็เขาไม่เคยเจอใครที่ใจดีกับเขาอีกเลยหลังจากนั้น เหมือนเขารู้ตัวแล้ว รู้ตัวช้าไปสักนิดนึงนะคะ แต่มันก็ดูไม่ใช่สถานการณ์ที่วุ่นวายนะ ไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่ดูแบบโหอีลุงตุงนางทำให้คุณปวดหัวขนาดนั้นไม่ใช่นะคะ เขาจะมาอย่างสงบ มาด้วยพลังงานที่สงบเสงี่ยม ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง เขากลัวว่าคุณจะด่าเขาหรือยังโกรธเขาอยู่อ่ะ เขายังรักคุณนะ เขายังชอบคุณมากๆเนี่ยมันเป็นไพ่ของความกลัว เป็นไพ่ของความกังวล แต่เขายังชอบคุณอยู่มากๆ และเขาก็หวังด้วยว่าการที่เขากลับมาแล้วพูดคุยกับคุณ คุณจะยังแบบพอได้คุยกันแล้ว คุณจะยังรู้สึกดีๆ ในเชิงของความรักกับเขาอยู่บ้างนะ เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่โอเค ต้องตัดสินใจต้องทำและต้อง เท่านั้นละ อะไรก็ตามที่ผ่านมาที่เขาปฏิบัติกับคุณแล้วเป็นการเอาเปรียบ นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ มันไม่ยุติธรรมกับคุณ ช่วงเวลานี้ที่เขากลับมา เขาจะทำทุกอย่างให้มันยุติธรรมกับตัวคุณ เขาจะทำทุกอย่างให้มันชัดเจน คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้นะคะ อึ้ง มีแต่คำว่าอึ้ง มีแต่คำว่าฮะ คือคุณเห็นข้อความเขาเด้งขึ้นมาเลยคุณจะแบบฮะ อยากจะขยี้ตาร้อยรอบ ว่ามันเป็นไปได้หรอ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะมีแฟนหรือแต่งงานหรืออะไรอย่างนี้ไปแล้วด้วยซ้ำอ่ะ น่าจะเลิกกันมานานพอสมควร หรือเขาจะแบบไปแต่งงานไปมีแฟนไปนู่นนั่นนี่ นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ แต่เขาอาจจะมีสถานการณ์ฝั่งเขาที่ มันไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าก็ไม่มีใครใจดีเท่าคุณ คุณยังคงอยู่ในใจเขาต่างๆ คุณก็เปิดโอกาสนะ คุณเปิดโอกาสที่จะโอเคอยากจะกลับมายังไงก็แล้วแต่ คุณรู้สึกว่าตอนเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมี power ช่วงเวลาที่คุณจะมี power ต่อเขา ฉันมั่นใจและไพ่อีโก้ที่ขึ้นมาเมื่อกี้คือเขาเคยมีอีโก้ใช่ไหม ตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะมีอีโก้ละช่ำๆแต่มันเป็นอีโก้ที่ เป็นอีโก้ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณแค่เห็นคุณค่าตัวเองอะ แล้วคุณแค่ต้องการให้เขาได้เห็นว่าคุณค่าของคุณมันเป็นยังไง นะคะ บทสรุปค่ะ หนึ่งดาบ ประเด็นที่ยังค้างคากันนะคะ น่าจะได้กลับมาเคลียร์ใจ คนคนนี้จะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ ข้างในระหว่างคุณกับเขามันมีการเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างกันอยู่ เป็นสิ่งที่สัมผัสไม่ได้ เป็นสิ่งที่รู้สึกอยู่ข้างใน นะคะ แล้วยังไงก็กลับมา เขาจะกลับเข้ามา เขาจะติดต่อกลับเข้ามาหาคุณ กลับมาเริ่มต้น ขอการเริ่มต้นกันใหม่ เขาจะกลับเข้ามาด้วยความจริงใจ คำพูดต่างๆจะมีความจริงใจนะคะ <coughs> อยากจะจีบคุณอีกครั้งและเขารู้เลยว่าคุณคือคนที่ ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยมากที่สุดในความสัมพันธ์และอยากจะบอกเลยว่าคุณกับคนคนนี้ยังมีเคมี ที่สตรองต่อกันมากๆ คือยังมีความรักความผูกพันความแน่นกันอยู่ข้างในนะคะ ที่กลับเข้ามาคุยกันมันจะคลิกกันได้ง่ายมากๆนั่นเองเนาะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณค่ะสี่ไม้เท้าไพ่พระ คิงเหรียญ ควีนถ้วย โอ้ดี ดีงาม ความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้นะคะ จะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน และได้ใช้เวลาด้วยกันค่อนข้างที่จะ happy นะ ค่อนข้างที่จะ happy มีความสุขอาจจะมีการวางแผนกันนะคะ เพื่อที่จะไปทำบุญด้วยกัน หรือทำสิ่งดีๆร่วมกันก็ได้ ตามวันหยุดเนี่ยค่ะ หรือปีใหม่ใดๆก็ตามนะคะ หรือถ้าความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้ คุณอาจจะมีการขอตัวช่วยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์การทำบุญการนั่งสมาธินะคะ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เกิดผลค่ะ เกิดผลก็คือทำให้คุณกับเขานี่ได้มาปรับจูนปรับความเข้าใจกันมากขึ้นโดยเฉพาะ ทั้ง 21 แล้วก็ทั้งปลายเดือนสิ้นเดือนเลยนะคะ ค่อนข้างดี จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ การได้ใช้เวลาด้วยกันในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ชุ่มชื่นใจมากๆนะคะ ในฝั่งของคุณ เอาอกเอาใจกันแบบว่าดีงามมาก ตามใจซึ่งกันและกัน ฝั่งเขาล่ะ สถานการณ์ วิดีอะ วิดีอะดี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 นะคะธาตุไฟดีดี เข้มข้นทั้งคู่ ฝั่งเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้กระโตกกระตากมากมาย น่าจะเป็นทรงนิ่งๆเงียบๆในช่วงนี้นะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะเฉยๆหรือรู้สึกแบบ อะไรก็ได้นะ แต่เขารู้สึกว่ามันก็ดี มันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ได้มีโอกาส มันเป็นช่วงของโอกาสดีๆ ที่จะได้ปฏิบัติด้วยกันริเริ่มจะทำอะไรด้วยกัน หรือมีแพลนมีแผนบางสิ่งบางอย่างที่จะทำร่วมกัน การที่มีปัญหาไปก่อนหน้านี้เขารู้สึกว่าโอเคถ้าเขาเป็นคนที่ร้อนหรือเป็นคนที่ปัญหาเกิดจากฝั่งเขาเขาก็รู้สึกว่าเขาอาจจะต้องมานั่งพิจารณากับตัวเขาเองว่าอาจจะต้องนิ่งให้มากกว่านี้หรือพูดให้ช้าลงความคิดต้องมาก่อนคำพูดอะไรประมาณนี้เขาจะ อยากที่จะปรับแก้ไขจากตัวเขาเองนะคะ ฝั่งคุณจะหวือหวาหน่อยในเรื่องของสถานการณ์ความรักฝั่งเขาจะเรียบๆแต่ชุ่มชื้นหัวใจเขาเองก็มีความสุขนะคะเขาก็มีความสุขแล้วก็อยากจะบอกว่าฝั่งเขาเนี่ยมีตัวเลือกเข้ามานะแต่เขาเลือกที่จะไม่ตอบสนองหรือไม่ยุ่งไม่ได้เล่นด้วยนั่นแหละนะคะ โอเค บทสามใบสามใบ สถานการณ์ความรักของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟนะคะโอ้ยดีอ่ะ ดีอ่ะเห็นไหมไพ่ความสัมพันธ์ก็คือได้ไกล่เกลี่ยความสัมพันธ์ที่มีปัญหา จะได้เคลียร์ใจกันนะคะอะไรก็ตามที่มีการเก็บเอาไว้อะเราสามารถที่จะหยิบขึ้นมาพูดได้แต่ต้องเป็นการเลือกที่จะพูดให้มัน ถูก จังหวะเวลาแล้วก็วิธีการด้วยนะคะจะมีความหึงหวงเล็กๆน้อยๆหรือบางคนมีการพยายามที่จะเก็บเงินหรือหาเวลาเพื่อที่จะได้มาใช้เวลาด้วยกันอย่างเต็มที่แล้วก็ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นการได้ใช้เวลากันอย่างแบบ ฟูอ่ะเหมือนคนมีแฟนเลยนะเหมือนจะไม่ใช่แค่คนคุยนะคะ จากสถานการณ์นะแต่สถานะความสัมพันธ์น่ะก็ยังคงเป็นคนคุยอยู่นะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง <coughs> โอ้โห จะเอาอะไรมาขัดได้นะคะสำหรับธาตุไฟรอบนี้นี่ ร้อนแรงมากๆในช่วงสิ้นปี เขาดูรักคุณมากนะเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณมากๆมากๆจน จากสถานการณ์ หรือประเด็นที่มีปัญหากันล่าสุดมันทำให้เขาได้รู้ใจตัวเองว่าจริงๆแล้วเขาต้องการคุณนะ แล้วกลายเป็นตัวเขาด้วยซ้ำที่แอบกังวลว่าคุณเนี่ยจะมีใครเข้ามายุ่งมาเกาะมาแกะมาจีบมานู่นมานั่นมานี่กับคุณหรือเปล่า หลายๆอย่างของความเป็นคุณมันทำให้เขาปลดแอก และได้เข้าใจในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ ในเชิงที่ดีนะคะมากขึ้น โอเค ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะคะ เจ็บไหม <coughs> เสียงแหบนิดนึงนะ สี่เหรียญ คือคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะมีปัญหานะ ไม่อยากจะมีปัญหาในความสัมพันธ์ แล้วก็น่าจะมีประเด็นในเรื่องของความคิดมากและความหึงหวงโดยเฉพาะของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่า บางทีพฤติกรรมของเขามันก็ทำให้คุณเนี่ยอ่านเขาไม่ออก คุณไม่แน่ใจว่าเขาอ่ะชอบคุณมากน้อยแค่ไหน ด้วยความที่เขาเป็นคนนิ่งๆมั้ง แต่เขาชอบคุณมากนะ เขาชอบคุณมาก แต่ว่าการแสดงออกอาจจะไม่ใช่คนที่หวาน ไม่ใช่คนโรแมนติก คุณอาจจะพยายามหาคำตอบ ว่าเธอชอบฉันไหม เธอรู้สึกยังไงกับฉันขนาดไหนอะไรเงี้ย นะคะ แต่คุณชอบเขาแน่นอน แต่เขาก็ชอบคุณแน่นอน เหลือแค่ การ confirm ด้วยคำพูดนะคะ ที่เราต้องการ บทสรุป Devil Judgment โอเค ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งสำหรับใครที่ยังไม่พร้อม ก็ต้องหลีกเลี่ยงนิดหนึ่งในเรื่องของ การอยู่กันสองคนใดๆ แต่ใครพร้อมแล้วก็อาจจะมีการลึกซึ้งกันทางความสัมพันธ์ ได้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการมีบุตรด้วยเช่นเดียวกัน ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มี ประเด็นก็คือบุคคลที่3เข้ามาแต่ เขาไม่ได้เปิดรับ ถ้าหน้าไพ่ไม่สลับ แต่ถ้าหน้าไพ่สลับคือคุณก็ไม่ได้เปิดรับนั่นเอง มันมีความซื่อสัตย์อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ เหลือแค่การสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาว่าความสัมพันธ์เราไป ยังไงต่อไปถึงไหนแล้ว หรือเราจะคอมมิตหรือยังอะไรประมาณเนี้ย ถึงแม้มันจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะพูดก็ตาม มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวความสุขอะนะ Trust True Love แล้วก็ Healing Family Issue ความสัมพันธ์นี้มันมีในเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นเยอะ ฉะนั้นความเชื่อใจเป็นสิ่งที่ต้องสร้าง ไม่ใช่ทำลาย แล้วมีสัญญาณของรักแท้เกิดขึ้นระหว่างตัวคุณ <coughs> และก็คนคุย <coughs> นะคะ เหลือแค่ บางทีมันก็มีปัญหาหรือประเด็นกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆที่เป็นทรามาในใจมาตั้งแต่ เกี่ยวกับครอบครัว บางคนอาจจะอยู่กับครอบครัวที่มีการ แยกย้ายกันหย่าร้างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือปัญหาในครอบครัวต่างๆตั้งแต่เด็กเลยเป็นปมในใจมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ต้องไปเคลียร์ energy ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะ Queen เหรียญ King ไม้ High Priestess ทำไมมีบุคคลมาเกี่ยวข้องเยอะ มากๆในช่วงนี้ขยาย High Priestess นิดนึง โอเค คุณอาจจะรู้สึกว่าอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องหรือ เอากรณีแรกก่อน กรณีแรกคือเริ่มเกิดขึ้นจากคุณก็คือ เหมือนจะมีคนพยายามเข้าหาคุณเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับ การทำงานของคุณไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานนะคะพนักงานด้วยกันเองหรือการประสานงานหรือแม้แต่ลูกค้าอะไรใดๆที่มันเกี่ยวข้องกับงานของคุณน่าจะมีคนเนี่ยอยากจะเข้ามาจีบเข้ามายุ่งอะไรกับคุณประมาณเนี้ย นะคะแล้วคุณรู้สึกว่า คุณอาจจะไม่ได้เล่นด้วยหรือไม่ได้ชอบหรอกแต่มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องมีการติดต่อกับคนเหล่านั้นอยู่อะ แล้วคุณก็กลัวมันจะกระทบต่อความสัมพันธ์ ส่วนกรณีที่สองก็คือ คุณมีการแอบสืบแอบส่องมีการเช็คเขาตลอด แล้วรู้สึกว่าเหมือน มันมีเซนส์บางอย่างมันมีความรู้สึก อ้างอิงบางอย่างว่า คนที่ทำงานของเขามันจะมีอะไรแปลกๆกับตัวคนรักของคุณหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราขอมาดูฝั่งเขาสิ สถานการณ์คนรักของคุณนะคะเป็นยังไง6ถ้วย ไม่น่าใช่ที่เกิดจากฝั่งเขา ดูแล้วน่าจะเกิดมาจากฝั่งคุณ นะคะสถานการณ์นี้ ก็คือกรณีแรกนั่นเอง โอเค ส่วนฝั่งของเขาเนี่ย เขาเหนื่อยจากหลายๆอย่างมา จากการทำงานจากการเดินทางจากโน่นนั่นนี่ในชั้นในชีวิตแล้วเขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณไม่ค่อยใส่ใจเขาคุณไม่ค่อยสนใจเขาคุณไม่ค่อย ได้มีเวลาอะไรให้เขาเท่าไหร่ แล้วเขาคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆช่วงเวลาดีๆให้ช่วงเวลานี้เราเคยใช้เวลาด้วยกันปีใหม่คริสต์มาสเราเคยมีแผนไปนู่นไปนี่กันแต่ทำไมปีนี้ดู จืดๆจังดูไม่ได้มีการวางแผนดูไม่ได้มีอะไรให้แบบ มันไม่เหมือนที่ผ่านมาน่ะมันไม่เหมือนว่าเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราควรจะใช้เวลาด้วยกันอะไรประมาณนี้มันก็เป็นฟีลของความน้อยใจ จากฝั่งของเขานะคะสถานการณ์ของเขาจะหน่อยๆ สักนิดหนึ่งนะ มา3ใบ เรียนรู้ Sweetheart แล้วก็เร่ร่อนในที่นี้นะคะระวังในเรื่องของการทำผิดพลาด บางทีอะ เราไม่ได้คิดอะไรหรอกเราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้อะไรที่ไม่ดีในเชิงบุคคลที่3แต่เราไม่อยากให้อีกคนนึงหมายถึงคนรักไม่สบายใจเราเลือกที่จะปิดบัง อันเนี้ยเราก็ต้องระมัดระวังเพราะมันอาจจะ ผิดพลาดได้คือเขาอาจจะเข้าใจผิดไปเลยเมื่อเขามารู้ความจริงว่าอ้าวเธอปิดบังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนไพ่บอกว่า คุณเป็นคนที่รู้จักเขามากที่สุดนะคุณเป็นคนรักของเขา คุณรู้จักเขามากที่สุดคุณควรจะรู้ว่าอะไร ที่เขาเป็น และเขาเป็นคนยังไงและการทำแบบนี้ มันส่งผล ยังไงต่อจิตใจเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไพ่ก็ขึ้นมา ไพ่ก็ขึ้นมาประมาณว่า ให้ใส่ใจซึ่งกันและกันมากกว่านี้สักนิดหนึ่งนะคะ ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณ The Sun เขารู้สึกว่าคุณดู ห่างเหิน คุณดูห่างเหิน ข้อความก็ตอบช้า ดีเลย์ ไม่ค่อยจะตอบกลับ ไม่ค่อยจะโทรกลับ ไม่ค่อยจะสนใจ เขาเลยนะคะ เขาก็ต้องมีการรอ ที่อยากจะใช้เวลากับอยากจะใช้เวลากับคุณสักทีนึงก็ต้องรอนะคะ เขาไม่สบายใจ เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป คุณดูเฟดลง คุณไม่รักเขาแล้วเหรอ หรือคุณไม่พอใจอะไรในตัวเขาอะไรเงี้ย แอบรู้สึกตำหนิตัวเองนิดนึง ฝั่งคุณล่ะคะ สามดาบ Tower เนี่ยคุณกลัวโป๊ะมากเลย คุณกลัวว่าเขาจะเข้าใจผิด คุณกลัวว่าถ้าเขารู้แล้วเขาจะต้องไม่โอเคแน่ๆ เขาต้องคิดไปในเรื่องราวของแบบบุคคลที่สามแน่ๆ คุณพยายามปิดมันอยู่อะ เผลอๆบางคนมีใจให้คนนั้นด้วยนะ มีใจให้บุคคลที่สามด้วยนะ บางคนในที่เนี้ย เราไม่อยากให้เรื่องมันโป๊ะ ไม่อยากให้เขาจับได้ ก็ต้องเคลียร์ใจตัวเองนะคะ มันไม่มีแบบ ถือเอาไว้สองมือแล้วก็จะได้สองมือไปตลอด มันก็ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่หลุดออกจากมือเสมอ ข้อคิดเท่านี้ บทสรุป Death Empress จริงๆคุณมีความ อุดมสมบูรณ์อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วอะ คือความอุดมสมบูรณ์มันอยู่ในมือของคุณอยู่ในชีวิตของคุณแล้วตอนนี้ แต่มันจะจบเพราะ หนึ่งเลยคือความมั่นใจ คือความมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป หากว่ามันเกิดจากฝั่งคุณ ถ้าไพ่ไม่สลับ ความอุดมสมบูรณ์มันจะกลายเป็นความขาดแคลน เพราะเรารู้สึกว่าเราอุดมสมบูรณ์แล้วมันอุดมสมบูรณ์ได้มากกว่านี้ คือเรามีอะไรดีๆแล้วมันจะต้องมีอะไรดีๆขึ้นมาได้มากกว่านี้ มันจะแตกหักเลย โอกาสแตกหัก โอกาสแยกย้าย โอกาสที่จะแบบยุติ ได้เลย เพราะเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่สนุก หรือมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เฮ้ยคงไม่เป็นอะไร ความสัมพันธ์นี้คุณมีเนื้อคู่ของคุณอยู่แล้วนะ คนของคุณปัจจุบันเนี้ย คนรักของคุณนะก็เป็นเนื้อคู่ของคุณอยู่แล้ว อย่าให้ความสนุก อย่าให้ความมั่นใจ มันทำให้เราไปเปิดโอกาสอะไร มั่วซั่วแบบนั้น หรืออีลุงตุงนางแบบนั้นกับชีวิตนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุไฟก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ